เอ่อเช็คเสร็จแล้วอยู่ โรงพยาบาลอนันต์สองนะยกเลิกศิริราชเดี๋ยวจะรอก่อนรอแป๊บนึง
รับทราบไหลเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถพยาบาลจอดก่อนแป๊บนึง
พี่ต้องส่งข้อความ
ว่าว่า
ยกเลิกศิริราชยกเลิกศิริราชไปอนันต์พัฒนาสอง เราวิ่งเส้นไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์ก่อนเดี๋ยวลองลองให้ศูนย์เอราวัณประสานศิริราชก่อนว่าเขาจะรับไหมถ้าเกิดไม่รับก็น่าจะตามติดรพอนันต์สอง
อ่า
ภาวะสามด
พี่ต้องพี่ต้องเดี๋ยวรอเช็คสิทธิ์อีกรอบนึงก่อนเช็คสิทธิ์แล้วอยู่อนันต์พัฒนาสองแต่ว่าเดี๋ยวจะรอเอราวัณ ประสานโรงพยาบาลศิริราชถ้าเขารับก็ไปศิริราชแต่ถ้าไม่รับไปอนันต์พัฒนาสอง
อนันต์พัฒนาสองอยู่ไหน
ก็ปล่อยให้พี่เขาไปเองแล้ว
ตามตาม
อนันต์พัฒนาสองอยู่บางกรวยไงอยู่เอ้ยอยู่ของจังหวัดนนท์ แต่ไม่เป็นไรผมไปเองนะครับ
ไม่ไม่เข้าบางกรวยไทรน้อยที่มันฝั่งการไฟฟ้าได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเราจะเลียบทางเลียบทางด่วนไปเลย
เราไปออกตรงไหนพี่
ก็ไปเลียบไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็จะไปเจอ อ่าเส้นกลับรถครับมันจะมียูเทิร์นกลับรถอ่ะเลย น่าจะอยู่แถวสถานี รถไฟของตลิ่งชันอ่ะ
อ่าทราบทราบเดี๋ยวผมนำไปให้
อ่ายังไงผมจะบอกด้วยว่าแยกเส้นไหนเลี้ยวตรงไหน
ยังไง
ได้ได้พี่ต้องพี่ต้องเดี๋ยวใช้จรัญทั้งเส้นจรัญทั้งเส้นเลี้ยวซ้าย เลียบทางด่วนใหม่เลียบทางด่วนใหม่ที่จะไปบางกรวยไทรน้อย สองข้อความ
สองข้อความจะย้อนสอนหรือว่าจะไปกับรถ
กลับรถครับกลับรถ safe กว่า
สามสาม ยี่สิบสาม
ช่วงนี้จอดอยู่กลางซอยศูนย์ศูนย์ศูนย์เอราวัณอยู่
สามสาม รออยู่ตรงที่จอดต้นตะปูที่คุยโทรศัพท์อ่ะ
รับทราบรับทราบศูนย์ศูนย์สักครู่
สามสาม ตรงเงินวาน
อ่ะศูนย์ประสานมาแล้วอ่าศรีราชรับรับให้ไปศรีราชเลยครับ
รับทราบพี่ต้องสี่ราชพี่ต้องเส้นทางเดินสี่ราช
สามสามสี่ราชสองข้อความ
ศรีราชรับแล้วนำส่งวายมาได้
รับทราบ ไอโก้ไอโก้ผิดช่องเดี๋ยวพี่บอลงง
สรุปไปศิริราชว่างั้น
ใช่ใช่สี่ราช เสร็จเคสนี้เสร็จเราไปวัดยางต่อเลยนะถ้าไฟไหม้จริงอ่ะ
มีรถเข้าไปคันหนึ่งนะ
ทราบทราบ
ดันกลับยาวๆเลย
โกใจเย็นโก
ยังนะโก้ยังนะอย่าเพิ่งรีบ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนหนู ยังไม่มา
เรื่อยๆมาเรื่อย มาตกใจผมไม่รู้มีเหตุจริงไหมมีคนโทรมาบอก พี่ต้องไหลเลยพี่ต้อง ระวังระวังระวัง เคเลนนี้เลยพี่ต้องเอาเลนนี้เลยเอาเลนนี้เลย ระวังด้วยวิ่งเขียวระวังด้วยวิ่งเขียว ไฟไหม้
นกคอนโด
จรัญสี่สามง่ายสุด ระวังระวัง รอก่อน เอากี่ลิตรครับสามลิตรสิบลิตรครับ
จะไม่ไปไหนอ่ะ
จรัญสี่สามพานกคอนโด
สรุปไม่ใช่ไหม
ใช่
รามคำแหงเหรอ
พานกพี่พานกสี่สาม
วิชัยประชาสัมพันธ์แปดเพิ่มเติมเหตุเพลิงไหม้ ภายในซอยอิสรภาพสี่สิบสามหรือใกล้เคียงชนวัดยางในขณะนี้
มาแล้วนะ
ลุกลามไปแล้วจำนวนสองหลังคาเรือน ลุกลามไปแล้วจำนวนสองหลังคาเรือนยืนยันจุดเกิดเหตุเป็นลักษณะ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับเจอกันที่
เป็นลักษณะชุมชนเพลิงอยู่ระหว่างการลุกลามต่อไปถ้าเราศูนย์มีการ
ต่อเปล่าอ้าวไปไหนวะ ต่อพี่ อิสรภาพสี่สามไฟไหม้ พี่สวัสดีครับ ไอ้เอ้ยอย่างไวเลยไป สี่สามสี่สามสี่สาม ไปหลังลีกแล้วเหรอ เฮ้ย
ที่หลักสองสองศูนย์ห้า
หลักสองสองศูนย์หนึ่งห้า
ที่ที่ห้าตรวจสอบบอดีสิบปากซอยเพชรเกษมสี่ครับ
เอาสี่ร่วมเพชรเกษมสี่
มีหน้าปากซอยด้วยนะวสี่สิบอ่ะ
หูกูจะแตกอยู่ในซอย
สมัครรถนอพยาบาลรถกู้ภัย ว่าตีใกล้เคียงร้านอาหารมีชอเล้งตลาดภูสนับสนุนกู้ภัยสองศูนย์ห้าต่อสองสี่สิบเนี่ย
เฮ้ยเราไปชอเล้งดีกว่ามั้ง
คนเอียงเลย
ชอเล้งตลาดภูอยู่ไหน
มีอะไร
มีวอสี่สิบ
ตอนนี้ตลาดภูแยกตลาดภูเลย
โอ้โหขับมาแตงก็ว่าอยู่ใครวะ
โอ้รับแจ้งกูไปสองศูนย์ห้าได้เหตุไฟสิบบาทเจ็บ
ใช่เหรอ แล้วพี่กูบอกให้กูเบรกทำไมวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไปหนู นี่ไงอยู่นี่ เดี๋ยวจอดหน้าเดี๋ยวจอดหน้าเดี๋ยว